ครับผมเจ้าทะเลทองนะครับ เจ้าทะเลทองเป็นลูก พ่อใดพี่ อ๋อลูกปลาปังปะปังแปดริ้วนะครับ อืม อู้ เขาใหญ่หน้าใหญ่นะครับเจ้าทะเลทอง น้ำน้ำเชื้อชุดเท่าไหร่พี่เนี่ย อ๋อน้ำเชื้อชุดละห้าพันนะครับ สนใจสนใจติดต่อที่เบอร์อะไรครับ
โก้งโก้งเบอร์อะไรโก้งพี่เขาถามเบอร์
ฮะเจ้าทะเลทองน้ำเชื้อชุดเท่าไหร่ สนใจติดต่อที่เบอร์
ศูนย์เก้าห้า เก้าสี่หก สามสองแปดเก้าจ้ะ
ครับผมขอบคุณมากมากครับ
ตัวนี้แจ็คลานค่ะ
<laughs>
คุณนาราคาไปแล้วครับคุณ
กำลังเติมน้ำด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานทะเลทองนะครับ ที่ให้นายหอยที่แปด Buffaloes Thailand เฮา จับใส่ช่องเฮานะครับมื้อนี้ ใหญ่ๆใหญ่ๆเลย ในของนั่นผลงานเพิ่นบ่พี่ ทางนั่น อ๋อลูกเพิ่นนะนั่นนะครับพี่น้องผลงานทะเลทองเลยนะครับนั่น สายปลาปัง
เพิ่งได้รางวัลจากมุกดาหาร
อืม อ๋อแม่พันธุ์ส่งลูกพ่อพันธุ์ส่งลูกนะครับนะครับ ผลงาน
สูงร้อยสี่สิบห้า